สวัสดีครับ ชอบรีวิวนะครับ วันนี้เปเป้เนี่ยครับก็กลับมาที่ Central Festival เชียงใหม่อีกแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะเข้าไปที่ ZARA อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีบางท่านเนี่ยครับสมาชิกของสหายหอมเนี่ยครับก็เล่าขวัญกันนะครับว่ามันมี ZARA อีกตัวหนึ่งที่กลิ่นแบบว่าอารมณ์แบบคล้ายๆกับหลุยส์วิตตองตัวหนึ่งนะคือไอตัว Imagination นะเนาะดังนั้นแล้วเนี่ยครับกับการ dupe กลิ่นอะไรแบบนี้แล้วมันเป็นกลิ่นที่แบบหอมๆตราตรึงหัวใจแบบในระดับของความเป็นหลุยส์วิตตอง Imagination เนี่ยครับเราจะรอช้าได้อย่างไรใช่ไหมเราต้องกลับไปเช็คดูนะว่ามันอะไรยังไงบ้าง มันจะหอมตราตรึงหัวใจยังไงไปเดี๋ยวเราไป ZARA กันครับ ตอนนี้เราเข้ามาในช็อปของ ZARA แล้วนะครับ จะทำตัวเนียนๆนะ <laughs> ทำเหมือนกับว่าเราไม่ได้มาถ่ายวิดีโอนะ <laughs> โอเค so เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าพุ่งตรงมาที่ โซนของน้ำหอมนะครับ เช็คเช็คเช็ค ตอนนี้เรากลับมาแล้วนะครับ จะมาลองดูซิว่า กลิ่นเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ Sunrise on the Red Sand Dunes หรือว่า Dunes <laughs> อ่านว่าอะไรดี เห็นเขาบอกว่ามันเป็นการ dupe กลิ่นของไอ้เจ้าหลุยส์วิตตองนะครับ Imagination นะ ก็รู้สึกว่ามันก็คล้ายๆกับตัว Lush Vetiver นะ แต่ว่า อย่างไรดี ลองดูก่อน อืม คล้ายๆ คล้ายๆกับตัว Lush Vetiver ที่ได้จัดไปเมื่อวานนี้นะ แต่ก็หอมดีอะชอบนะ เดี๋ยวขอดูอีกตัวหนึ่ง Sand Desert Sand Desert at Sunset ตัวนี้ก็พันสี่ ขอลองอีกครั้ง อืม นี่ก็หอมอ่ะ อืม นี่ก็หอมว่ะ กลิ่นมันดูแบบมีอะไรมากขึ้นอ่ะตัวเนี้ย ไอ้ตัวนี้ก็จะดูแบบคล้ายๆกับตัวนี้ไปแล้วอะ ว่าไงดีวะ เนี่ยเหรอ อืม Spell Caramel มันจะลดอีกแล้วเนี่ย อ๋อ สองเก้าสิบ แล้วอันนี้ไหม อ๋อ Material อืมก็หอมอ่ะ นะ ZARA นะ ก็กลับมาจัดนี้แหละนะ <laughs> หลายๆคนก็บอกว่ามันหอมดีนะสำหรับไอตัว Sunrise on the Red Sand Dunes นะครับ เอาเลยแล้วกันนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงละ เดี๋ยวเราเข้าไปรีวิวต่อกันที่บ้านนะ <laughs> เอากางเกงในได้ไหม <laughs> กกน อันนี้มันทรงแหละ พันหนึ่งเก้าสิบ I got it. โอเค เรียบร้อย ZARA พาราเซตามอล <laughs> ปิกบ้านกันครับ ตอนนี้ผมก็ตัดภาพกลับมาที่บ้านนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วคืออ่าผ่านวันมาแล้วด้วยนะครับ ก็อย่างที่ได้เห็นไปนะครับ เมื่อวันอาทิตย์นะ ผมก็มีการกลับไปที่เซ็นทรัลนะครับ ไปที่ช็อป ZARA อีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากว่ามีสหายหอมท่านหนึ่งนะครับ ทักผมมานะครับ แล้วก็บอกว่าอยากให้ผมเนี่ยไปลองไอ้เจ้ากลิ่นเนี้ยมากๆเลย นั่นก็คือไอ้เจ้าตัวนี้เลยครับ Sunrise on the Red Sand Dunes ตัวนี้ครับ คือต้องเท้าความแบบนี้ครับว่าการที่ผมทำรีวิวน้ำหอมมาเนี่ยครับผมก็มักที่จะบอกว่าผมเป็นคนชอบแนวกลิ่นแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับคนที่เขาติดตามผมอย่างจริงจังเนี่ยเขาก็จะพอทราบได้ว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบแนวกลิ่นแบบไหนอะไรยังไงบ้างเขาก็อยากที่จะแบบว่าเออมาแนะนำแล้วก็ให้ผมเนี่ยไปลองสุดท้ายก็ได้มาครอบครองสมใจเลยครับตัวนี้เลยครับ Sunrise on the Red Sand Dunes นี่เลย และกับความน่าสนใจของเนื้อกลิ่นเนี่ยครับ มันเป็นแนวผมอะไรยังไงอย่างที่น้องคนนั้นเขาบอกมาเนาะ ส่วนตัวคือผมอะไปหยิบมาเลยนะ คือวันนั้นคือผมเดินไปแล้วก็มุ่งไปที่แบบไปหาเลยนะว่าเฮ้ยมีหรือเปล่า เพราะว่าได้ยินมาว่าบางช็อปของ ZARA เนี่ยก็ไม่มีกลิ่นนี้นะ ยังไม่เข้านะ ก็ไม่แน่ใจผมก็ไม่ได้ถามมาให้ด้วยนะว่าเขาเอาเข้ามาขายทุกสาขาครบแล้วหรือยังนะครับ คือกลิ่นเปิดมาเนี่ยคือผมชอบมากๆเลยนะ แล้วก็ก่อนที่ผมเนี่ยครับจะได้กลับไปแล้วก็ไปจัดมาเนี่ยผมก็ไปศึกษาหาข้อมูลนะไปเปิดดูใน Fragrantica นะไปดูโน้ตไปดูอะไรต่างๆ ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีขิงอ่ะมีความเป็น citrus มีความเป็น fruity เฮ้ยมันคือเราจริงๆนะ <laughs> คือผมชอบน้ำหอมแนวแบบเออแบบแนว citrus นะถ้ามี fruity อย่างเดียวเนี่ยคือก็ก็คงไม่ใช่ แต่สำหรับผมเนี่ยถ้ามี fruity ต้องมี citrus เข้ามาด้วย แล้วพอไปเจอไอ้แนวแบบ ginger นะ คือ มันโดนอะผมชอบนะ ผมรู้สึกว่าน้ำหอมที่มีกลิ่นโน้ตของ ginger ที่แบบมีความเป็น citrus จ๋าๆเนี่ยผมจะชอบมากๆนะ อย่างเช่นไอ เช่นอย่างไอ้เจ้าแบบอ่า Dior Homme Sport ในล็อตเก่าๆ สูตรผลิตเก่าๆอะไรเงี้ยนะ หรือแม้กระทั่งอย่างไอตัว Azzaro Wanted นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตหยิบให้ดูนะแป๊บนึงนะครับ ได้มาแล้วสำหรับ Azzaro Wanted นะครับไอ้ลูกกระสุนปืนในตัวนี้นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้แบบเหมือนอะไรกันขนาดนั้นนะ ด้วยความที่มันมีความเป็นแบบว่า ginger นะครับ ก็คือขิงหวานๆเนี่ยซ่อนอยู่ในความเป็น citrus เนี่ยไอ้ Sunrise on the Red Sand Dunes เนี่ยให้ความรู้สึกแบบนั้นคล้ายๆกัน แต่ว่าจะไม่หวานฉ่ำเท่ากับไอ้ตัวนี้ครับของ Azzaro Wanted และสำหรับไอ้เจ้า Azzaro Wanted เนี่ยคือจะหวานบานฉ่ำไปเลยนะ คือสาดความหวานหอมทั่วทิศทางไปเลยอันหนึ่งนะครับในความคล้ายในความเชื่อมโยง ในความแบบ inspiration ของกลิ่นของความนึกถึงอะไรต่างๆ เท่าที่ผมไปศึกษาหาข้อมูลมาเนี่ยครับเขาบอกว่าไอ้เจ้า ZARA ตัวเนี้ยครับมันจะมีความคล้ายละม้ายนึกไปถึงความเป็น Louis Vuitton Imagination นะส่วนตัวผมเคยดมมาเหมือนกันสำหรับไอ้เจ้า Imagination ของ Louis Vuitton นะครับผมก็ชอบนะเออแต่ว่าราคามันแรงไงนะแล้วก็พอผมได้สัมผัสกับไอ้เจ้า Sunrise on the Red Sand Dunes เนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันคล้ายอ่ะมันมี vibe หนึ่งที่แบบผมจำได้ผมเคยได้กลิ่นแบบนี้และมันอยู่ในเจ้า แอล วี Imagination ตัวนี้นี่แหละนะดังนั้นแล้วเนี่ยคือใครจะค่อนขอดว่ามันจะอะไรแบบไหนยังไงเฮ้ย ZARA พันกว่าบาทในขณะเดียวกันที่ แอล วี Imagination เนี่ยมันปาเข้าไปเป็นหมื่นนะดังนั้นแล้วเนี่ยมันจะไปเทียบเคียงกันได้ไหมอะไรยังไงแล้วแต่เลยนะว่าใครจะ welcome นะครับกับกลิ่นนะครับที่มันคล้ายๆกันในราคาที่จับต้องได้อย่างความเป็น ZARA หรือใครจะไม่ welcome อะไรก็แล้วแต่ผมมองว่ามันอยู่ที่ความรู้สึกและก็จริตของการใช้น้ำหอมของแต่ละคนนะหากเราแบบว่าเฮ้ยอยากได้ vibes อะไรบางอย่างที่มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเคยชอบมาในตัวนั้นตัวนี้ที่มันดูแบบแพงเลอค่ามากแต่พอมาเป็นในความเป็น ZARA แล้วมันจับต้องได้เนี่ยผมมองว่ามันก็น่าสนใจเนาะจริงไหม อืม อย่างไอ้เจ้า ZARA Sunrise on the Red Sand Dunes ตัวนี้ครับผมได้มาในขนาดแบบราคาแบบ หนึ่งพัน กว่าบาทแค่นั้นเองนะ จริงๆผมเข้าใจว่าราคาของเขาเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าเขาลดไป สองร้อย บาท มันก็เลยเหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งก็จะลดแบบไม่เท่ากับไอ้เจ้าตัว Lush Vetiver ตัวนี้นะสำหรับไอ้เจ้า Lush Vetiver เนี่ยครับราคาของเขาเนี่ยจริงๆแล้ว หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าผมได้มาในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็บอกเลยครับว่าโปรโมชั่นราคาที่เขาลดแบบนี้ครับลดจนกว่าของจะหมดไม่ได้มีแบบว่าแบบหมดเมื่อไหร่สิ้นสุดเมื่อไหร่อะไรยังไงคือเขาลดราคานี้ครับจนกว่าของจะหมดไปหมดแล้วก็ไม่มีอีกแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้กลับมาพูดในเรื่องของเนื้อกลิ่นนะครับ อย่างที่ผมบอกไปคือผมเป็นคนชื่นชอบความเป็น citrus นะครับ แต่ในความเป็น citrus ซ่อนเอาไว้ในความเป็นแบบ fruity หรือจะเป็น floral ก็ได้นะ แต่ส่วนตัวคือผมชอบแนวแบบว่า fruity มากกว่า แต่ fruity อย่ามา fruity จ๋าๆนะ ต้องมีความเป็น citrus เข้ามาด้วย และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีความเป็น ginger แล้วเนี่ยครับแหมผมชอบมากเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น chart note เอาไว้แล้วกันนะ ก็ลองดูได้นะครับว่า top note เอ่ย middle note เอ่ย base note เอ่ยนะครับ มีอะไรยังไงน่าสนใจบ้าง แต่ที่แน่ๆคือหลายๆคนเนี่ยมักจะบอกว่าในเรื่องของประสิทธิภาพน้ำหอมของ ZARA เนี่ยไม่ค่อยติดทนนานเลย ไม่ค่อยกระจาย ไม่ค่อยฟุ้งนะ แต่สำหรับผมเองเนี่ยตั้งแต่ Lush Vetiver แล้วนะ คือผมเองเนี่ยก็ได้มีการไปโพสต์ลงในกลุ่มบ้างเนาะ แล้วก็มีคนแบบว่ารู้สึกเสียดายที่ว่ากลิ่นมันไม่ทน มันไม่กระจายนะสำหรับผิวของเขาอะเนาะ คือผมเองเนี่ยผมจะบอกไงดี อย่างวันที่ผมไปแม่กำปองมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ผมใช้เจ้า Lush Vetiver นะครับ แล้วก็ผมก็ไปเดินนะครับ เดินในหมู่บ้านแม่กำปองนะ ก็คนที่เดินข้างหลังผมก็ไม่ใช่ใครคือแฟนผมเพราะว่าเขาถือกล้องคอยถ่ายผมไปดูนี่นั่นเนาะ แล้วก็เขาก็จะบอกว่าเฮ้ยกลิ่นมันได้กลิ่นเรื่อยๆอ่ะแล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบหอมไปแนวเป็นทางที่เราเดินไปอะไรเงี้ยครับเอออารมณ์คล้ายๆกันนะสำหรับไอ้เจ้า Sunrise on the Red Sand Dunes เนี่ยกับผิวผมเองเนี่ย ทนเหมือนกันนะ อย่างวันอาทิตย์ที่ผมไปได้เข้ามาเนี่ยผมสเปรย์ไว้ที่ไอ้ตรงท้องแขนของผมตรงนี้นะครับ แล้วก็พอกลับมาถึงที่บ้านผมก็ไปอาบน้ำนะ อาบน้ำผมแบบเป็นคนอาบน้ำแบบนานนะ แล้วก็อาจจะใช้สบู่ที่เป็นสบู่เหลวนะครับที่มีกลิ่นหอมๆอย่างอ่าเช่นไอ้ตัววาสลีนนะครับที่เป็นแบบเซรั่มตัวนั้นนะผมก็ใช้อาบน้ำไปผมรู้สึกว่ากลิ่นมันแรงอยู่แล้วด้วยนะ แต่พอแบบเราล้างน้ำเสร็จอาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยกลิ่นน้ำหอมของไอ้ตัวนี้ครับ Sunrise on the Red Sand Dunes เนี่ยยังติดอยู่เลยยังได้กลิ่นอยู่นะ ก้มไปดมก็คือแบบได้กลิ่นอ่ะเอองงไปเลยไหม <laughs> และถ้าจะบอกว่ามันไม่ทนกับทุกๆคนก็คงจะพูดได้ยากนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน select หรือว่าการกระจายตัวของกลิ่นเนี่ย projection อะไรต่างๆเนี่ย ทำได้ดีนะ <laughs> สำหรับผิวผมนะครับ ใครจะว่ายังไงผมไม่แน่ใจนะสำหรับผมเองเนี่ยผมได้คือเรียกว่า win-win นะ win ทั้งในเรื่องของกลิ่นนะครับ win ในเรื่องของคุณภาพของราคานะครับที่เราได้มากับน้ำหอมกลิ่นที่ดีๆแบบนี้ และก็ได้ประสิทธิภาพได้ performance อะไรต่างๆ ที่ดีตามมาด้วยเนี่ยผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าเออผมแบบ ชนะเลิศ <laughs> นะ อ่ะทีนี้ปิดท้ายนะครับ ถ้าจะถามว่า Sunrise on the Red Sand Dunes เนี่ยเหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับสภาพอากาศแบบไหน ผมบอกเลยครับว่านี่คือน้ำหอมแนว citrus ที่มีลูกเล่นแพรวๆ ในความเป็นแนว fruity และก็มีเนื้อกลิ่นของความเป็นแบบ กลิ่นแบบแนวแบบอย่าง ginger เนี่ยมันให้มาเติมความหวานเข้ามานิดหน่อยนะ ไม่ได้หวานมาก ไม่ได้หวานซ่านซาบซึ้งขนาดนั้น และเหมาะมากๆสำหรับในช่วงแบบ daily use นะครับ เป็นช่วงแบบ daytime night time ก็ได้นะ กลิ่นของเขาในช่วงกลางค่ำกลางคืนที่มันแบบตีซ่านผ่านออกมาจากตามแบบซอกแบบหลืบต่างๆที่เราฉีดไปไม่ว่าจะเป็นซอกคอนะครับเออตามสีข้างลำตัวเนี่ยที่มันแบบอ่าแบบพล่านออกมาตามใยเนื้อผ้าเนี่ย มันจะให้ความรู้สึกแบบหอมกรุ่นๆละมุนละมุนหอมแบบหอมดีอ่ะเออผมชอบนะ ก็พูดกันง่ายๆ อู้กันซื่อๆนะครับ ผมว่ามันเหมาะนะใครที่ชื่นชอบความหอมแนวแบบนี้ใช้ได้ทุกวัน หรือแม้จะใช้ในวันพิเศษใช้ได้เลยนะครับ ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมด นี่คือ UNISEX Fragrance ตัวนี้น่าสนใจมากๆ เอาเป็นว่านะครับ ใครที่กำลังมองหาน้ำหอมดีๆ ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็อยู่ในการ control ของคุณภาพของแบรนด์อย่าง ZARA เนี่ยผมว่าเชื่อใจได้นะ แล้วก็ไปลองกันดูแล้วกันเนาะ ของอาจจะมีไม่ได้มากนะผมลองสอบถามมาคร่าวๆเนี่ยคือเขาวางอ่ะบน shelf เนี่ยไม่ได้เยอะนะ แล้วก็แม้กระทั่งหลังบ้านก็ไม่ได้มีเยอะมาก เพราะฉะนั้นราคาดีๆแบบนี้รีบไปหารีบไปตามกันนะครับ เดี๋ยวมันจะหมดแล้วจะอดหอมนะ <laughs> วันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ฝากไว้แล้วกันสำหรับรีวิวน้ำหอมตัวนี้ของ ZARA Sunrise on the Red Sand Dunes วันนี้อ้อมใจทุกๆคนด้วยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเปเป้เหมือนเดิมนะครับ ใครที่เพิ่งผ่านมาพบเจอช่องนี้ของชอบรีวิวนะครับ ฝากกดติดตามผลงานกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดรีวิวอะไรที่มันหอมๆนะครับ ต่อไปเรื่อยๆครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And, and, and flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms, arm, arm, arm. Sending flowers to me, send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms.